ทางกล้าธรรมเองร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยนะครับก็ confirm ว่า10เสียงของฝ่ายค้านยกมือหนุนให้นายกเป็นเรื่องของพรรคกล้าธรรมที่จะหาสสเพิ่มนะครับโยนไปหาชื่อกันเองขออย่าเรียกว่างูเห่าให้เรียกเพื่อนร่วมอุดมการณ์ดีกว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมให้สัมภาษณ์วันนี้นะครับบอกว่าตนยืนยันว่ามี10เสียง ย้ำว่าหากมาจากฝ่ายค้านก็ขอให้ไปหาเอาเองขออย่าเรียกว่างูเห่าเป็นเอกสิทธิ์ส่วนตัวของเขา ผู้สื่อข่าวถามจากนี้จะเห็น10สสไปร่วมกิจกรรมกับกล้าธรรมหรือเปล่าร้อยเอกธรรมนัสบอกถ้าลงพื้นที่ก็จะเห็นว่ามาร่วมกิจกรรมถามว่าหากมีการปรับครม.เก้าอี้จะเพิ่มไหม ร้อยเอกธรรมนัสบอกเราไม่ได้ทำเพื่อตำแหน่งหรือโควต้าเราทำเพื่อรัฐบาลเข้มแข็งถามย้ำว่าจะมีเก้าอี้รัฐมนตรีในสัดส่วนกล้าธรรมเพิ่มหรือไม่ ตอบว่านางนฤมลนะครับในฐานะหัวหน้าพรรคกล้าธรรมจะรับผิดชอบและไปพูดคุย ถามว่านายเอกราชช่างเหลาสสขอนแก่นพรรคภูมิใจไทยตอนนี้ไปอยู่กับกล้าธรรมหรือยังร้อยเอกธรรมนัสบอกตนคุยกับหัวหน้าภูมิใจไทยเข้าใจกันแล้วให้ชัดเจน เราไม่ชอบเป็นอีแอบ ถามถึงกรณีเคยระบุว่านายเอกราชจะเข้าร่วมกล้าธรรมสมัยหน้าร้อยเอกธรรมนัสบอกเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ต้องทำให้ภูมิใจไทยและกล้าธรรมทะเลาะกันเราคุยกันชัดเจนใครก็ตามที่มานั่งข้างตนก็เท่ากับให้ใจ ถามว่าตอนนี้เสียงรัฐบาลเพียงพอแล้ว เหตุใดจึงต้องหามาเพิ่มถึง10เสียง ร้อยเอกธรรมนัสบอกเป็นเรื่องพรรคกล้าธรรมที่หาสมาชิกและเครือข่ายสำหรับการเลือกตั้งการเมืองไม่มีอะไรแน่นอน ถามว่าจะเป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพหรือไม่ ร้อยเอกธรรมนัสบอกเจตนาตนพูดมาตลอดเราเป็นสถาบันการเมืองเป็นทางเลือกประชาชน ในฐานะที่ปรึกษา ตนได้พูดคุยกับหัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรคหลังจากนี้เสาร์อาทิตย์จะลงพื้นที่เฟ้นหาผู้สมัครนะครับย้ำว่าพรรคกล้าธรรมมีสสทุกภาคเวลานี้ ถามว่าโดยพฤตินัยสสดังกล่าวยังย้ายพรรคไม่ได้ร้อยเอกธรรมนัสบอกเดี๋ยวก็มีทยอยเข้ามา ถามว่าจะทำอย่างไรไม่ให้สังคมวิจารณ์ในการมีสสงูเห่าร้อยเอกธรรมนัสบอกเลยไม่อยากให้ใช้คำว่างูเห่านะ ใช้คำว่าเพื่อนร่วมอุดมการณ์ทางการเมือง มีจุดยืนเพื่อผลประโยชน์ประชาชน ถามว่านายกส่งสัญญาณปรับครม.แล้วหรือยังร้อยเอกธรรมนัสบอกตนไม่เคยเข้าร่วมประชุมพรรคร่วมมีเพียงหัวหน้าเลขาธิการพรรคสัญญาณต่างๆนายกจะส่งผ่าน2คนนี้ถามว่าอภิปรายเสร็จในส่วนของกระทรวงเกษตรจะขับเคลื่อนพัฒนาทิศทางใด แหมถามยังกับร้อยเอกธรรมนัสคุมกระทรวงเกษตรนะฮะ ร้อยเอกธรรมนัสบอกเป็นที่ชัดเจนว่ารัฐมนตรีทั้ง3คนนะไม่มีวันหยุดยืนยันว่าจะลงพื้นที่ให้ทั้งสสและผู้สมัครครับ